สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองมูลการเกี่ยวกับมุมมองมูลการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ คนส่วนใหญ่นะครับ เขาไม่รู้ความจริง นะครับ ทรัพย์ที่มีค่ามากกว่าวัตถุ นะครับพวกทรัพย์สินเงินทอง นะครับมีอยู่ นะครับ คือทรัพย์สินนะครับนะที่มีค่ามากกว่าวัตถุทรัพย์สินเงินทองนะที่ควรมีติด ไว้กับตัวเนี่ยนะครับมันมีอยู่ นะ สิ่งนี้นะครับเนื่องจากความไม่รู้นั่นเองนะทั้งหมดเนี่ยเท้าความมาจากเรื่องของความไม่รู้ เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยเมื่อไม่รู้นะครับ คนเราก็เหมือนกับ เอ่อเราไม่รู้ว่าทรัพย์สินนั้นมีอยู่ นะทรัพย์สินนั้นนะเป็นของที่ทุกคนเนี่ยนะควรมีติดไว้กับตัว ทุกคนควรจะได้นะครับแต่ว่าคนกลับไม่สนใจมองข้ามมันออกไป นะครับ ก็ไปวิ่งหาข้างนอกวิ่งหาวัตถุสิ่งของนะทรัพย์สินเงินทองข้างนอกนะเพชรนิลจินดานะครับสิ่งต่างๆแต่ไม่ทราบนะ <laughs> ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีทรัพย์สินที่มีค่ายิ่งกว่า อยู่ภายในตัวเองนะครับตรงนี้แหละครับที่ผมบอกว่ามันมาจากความไม่รู้ ซึ่งเรื่องนี้มันเรื่องที่แปลกนะครับนะแต่เป็นเรื่องจริง หลายคนเนี่ยนะหมดอะไรแต่อยากนะบางคนนี่เรียกว่าชีวิตนี่ท้อแท้ หดหู่เศร้าหมอง นะเมื่อพลาดนะไปจากวัตถุสิ่งของข้างนอกนะเช่นพลาดไปจากเรื่องของทรัพย์สินเงินทองพลาดไปจากผลประโยชน์นะครับพลาดไปจาก สิ่งภายนอกนะเช่นพลาดไปจากคนรักนะความรัก นะพลาดไปในสิ่งที่ โลกเขายกย่องกันนะยกย่องว่าเป็นความสำเร็จทางโลกนะเช่นบ้านหลังใหญ่นะรถคันโต นะครับเพชรนิลจินดาต่างๆนะครับนะ ที่เขาเรียกว่า ทุกคนอยากได้กัน นะเรียกว่าทรัพย์สินข้างนอกเนี่ยทุกคนอยากได้กัน นะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าทุกคนรู้ความจริง นะถ้าทุกคนรู้ความจริงว่ามันมีทรัพย์สิน ที่อยู่ภายในตัวเองนะครับนะที่ทุกคนควรได้แต่ไม่น่าเชื่อนะครับมันไม่ได้ อันนี้เป็นเรื่องที่แปลกจริงๆนะครับ เพราะว่าเวลาเราศึกษาไปในพุทธศาสนา นะครับพระพุทธเจ้านะครับพระอรหันต์ พระอริยสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยนะครับนะท่านพูดถึง นะครับสิ่งสิ่งหนึ่งนะนั่นก็คือเมื่อจิตใจของเรา นะสามารถละนะทำลายกิเลสได้ นะถ้าเกิดจิตใจผู้ใดเนี่ยสามารถละ ทำลายกิเลสได้นะครับจิตใจผู้นั้นเนี่ย จะกลับขึ้นมาเป็นมีคุณค่ามากกว่าสิ่งใดนะครับกว่าวัตถุสิ่งของภายนอกทั้งสิ้นเลยนะ แต่เป็นเรื่องที่แปลกนะครับนะที่ผู้คนเนี่ยกับอาจจะไม่รู้ก็ได้นะไม่รู้ก็ได้ว่ามันเป็นความจริง ว่าความจริงเนี่ยนะจิตนะครับที่บริสุทธิ์หรือว่าจิตที่นะครับเราสามารถที่จะละ กิเลสตัณหา นะครับ สามารถที่จะลดทอนอำนาจของกิเลสตัณหาลงไปได้เนี่ย จิตใจนั้นน่ะนะมันมีคุณค่ามากกว่าทรัพย์สินภายนอกนะ อ่าอันนี้คือความจริงที่ว่ากันที่ฟังมาจากนะครับ ครูบาอาจารย์นะที่ฟังมาจากคำสอนพระพุทธเจ้า ที่ได้ศึกษามาจากคัมภีร์ในพระไตรปิฎกนะ เรื่องราวเป็นแบบนี้นะครับเรื่องราวว่านะบุคคลใดนะสามารถเจริญสติภาวนานะสามารถละ ละกิเลสตัณหานะที่อยู่ในจิตใจได้ นั้นทุกคนไม่ปฏิเสธถูกไหมว่ามนุษย์ทุกคนมีจิตใจ นะเพราะฉะนั้นทุกคน สามารถนะครับ ที่จะหาทรัพย์นี้ได้ในจิตใจตัวเองโดยการทำให้กิเลสตัณหา นะมันหมดไปจากจิตใจ ถ้าใครสามารถลดละกิเลสตัณหานะภายในจิตใจได้ จิตใจดวงนั้นเนี่ยจะกลายเป็นมีคุณค่านะครับเป็นทรัพย์ขึ้นมาเลยนะซึ่งในพุทธศาสนาเรียกว่าอริยทรัพย์ และผู้ที่จะสามารถครอบครองอริยทรัพย์นี้ได้นะครับก็คือผู้ที่สามารถละทำลายกิเลสนั่นเอง นะซึ่งในพุทธศาสนาเนี่ยบุคคลที่จะสามารถนะครับนะ ไปถึง นะครับทรัพย์อันนี้ได้นะก็เรียกว่าอริยทรัพย์ก็คือผู้ที่สามารถนะครับบรรลุธรรม ผู้ที่สามารถนะบรรลุไปเป็นอริยบุคคลได้ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มาชวนคุยกันนะครับนะเพื่อให้ได้แนวทางนะความคิดนะครับ คือให้ได้เป็นแนวทางความคิดนะเราจะได้ไม่หลงทางนะบางคนนี่รู้สึกว่าโอ้โหผิดหวัง ไม่สมหวังทางโลกแล้วรู้สึกว่าชีวิตตัวเองไร้ค่าด้อยค่านะครับท้อแท้สิ้นหวัง แต่ลืมไปฮะว่าจิตใจตัวเองนั่นแหละครับมีค่ามากที่สุด จิตใจตัวเองเนี่ยที่มันไม่มีค่าที่รู้สึกว่าด้อยค่าเนี่ยเพราะว่ามันมีกิเลสปิดบังอยู่ มันมีตัวอวิชชาความไม่รู้ความจริงเนี่ยปิดบังอยู่นะเพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าขณะนี้นะเจอวิกฤตเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมหรือวิกฤตอะไรก็แล้วแต่ครอบครัวเนี่ยรู้สึกว่าท้อแท้สิ้นหวังไร้ค่าเนี่ยลองกลับไปหาความจริงใหม่นะ ถ้าเรารู้ความจริงนี้นะครับว่าความจริงเนี่ย นะที่มีทรัพย์ที่เลิศที่ประเสริฐกว่าทรัพย์ภายนอก นะครับมีอยู่ แต่ทรัพย์นี้จะได้มายังไง ได้มาด้วยความเพียร ได้มาด้วยการอะไรด้วยการฝึกฝน การขัดเกลาจิตใจตัวเองที่มันสกปรกมอมแมมที่มันเลอะเทอะ ด้วยอำนาจของกิเลสตัณหานะที่เข้ามาครอบงำนะครอบครองจิตใจนี้มานานแสนนาน นะทำยังไงเราถึงจะขัด จิตใจเรานะให้มันสะอาด นะให้กิเลสตัณหาซึ่งเป็นความสกปรกมัวหมองเนี่ย มันหมดไปหายไป นะให้มันสิ้นไป นะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะถ้ายังมีตัวกิเลสความเศร้าหมองเนี่ยนะครอบงำจิตใจ มันก็จะไม่มีทางนะที่จะสดใสหรือมีคุณค่าเป็นทรัพย์ขึ้นมาได้ นะครับเพราะฉะนั้นในพุทธศาสนาเนี่ยนะก็บอกถึงทรัพย์นะที่มีค่าไว้ถึงสี่ขั้นนะครับ ขั้นที่หนึ่งเนี่ยนะก็เรียกว่า เป็นขั้นต้นเองนะโดยการทำลายกิเลสนะครับนะที่ครอบครอง ยึดครองจิตจิตใจนี้ไว้สามข้อสามประการ นะครับใครที่สามารถทำลายไอ้กิเลสนะที่มันไปผูกยึดจิตนี้ไว้สามข้อเนี่ย ผู้นั้นก็จะได้เชยชมนะทรัพย์ในจิตใจ นะอันนั้นคือทรัพย์ขั้นที่หนึ่ง ทรัพย์ขั้นที่สองนะครับนะเมื่อใครที่สามารถนะทำลายนะกิเลสไอ้สามตัวนี้นะ ในขั้นที่หนึ่งได้แล้วนะและยังสามารถลดอำนาจนะของกิเลสเพิ่มอีกสองตัว นะครับก็จะได้เชยชมนะทรัพย์ในขั้นที่สอง และบุคคลใดที่สามารถนะครับละกิเลสทั้งห้าตัว นะครับนะหมดเลย ก็จะได้เชยชม ทรัพย์ในขั้นที่สามนะครับ และใครที่สามารถนะครับละทำลายนะกิเลสสิบตัวได้หมดเลย นะครับก็จะได้เชยชมสมบัติขั้นที่สี่ซึ่งเป็นขั้นสูงสุดในพุทธศาสนานะครับ ทรัพย์นี้ไม่ใช่บุคคลธรรมดาทั่วไปมีได้นะ อันนี้เขาเรียกว่าอริยทรัพย์นะทรัพย์ที่เหมาะควรกับบุคคลที่มีจิตใจสูงจิตใจประเสริฐเราเรียกว่าอริยชน อริยบุคคลนั่นเองนะครับ ส่วนกิเลสที่พูดถึงสิบตัวนี้นะครับเราลองไปค้นดูก็ได้นะใน Google ก็มีลองเซิร์ชดูในพระไตรปิฎกก็มีพูดถึง เขาเรียกว่าสังโยชน์สิบประการนะครับ มีอะไรบ้างนะผมคงจะไม่ลงรายละเอียดเยอะ นะก็พูดให้ฟังคร่าวๆว่ามันมีกิเลสสิบตัวเหมือนเชือกสิบเส้นที่มัดตึงจิตใจนี้ไว้ปิด นะปิดจิตใจเราไว้นะไม่ให้สามารถรู้ตามความเป็นจริง ไม่สามารถทำให้จิตใจนี้มีคุณค่าขึ้นมาได้เลย เพราะว่ากิเลสมันครอบงำกิเลสมันคือความสกปรกโสมมที่ครอบงำปกปิดความจริงนี้ไว้ ใครที่สามารถละทำลายกิเลส นะครับทีละ ข้อทีละข้อ นะอย่างใครที่สามารถละทำลายได้หมดสิ้นเนี่ยก็เรียกว่าเชยชมทรัพย์เนี่ยในใจ นะครับเรียกว่าขั้นที่สี่นะเพราะฉะนั้นทรัพย์ในพุทธศาสนาเนี่ยนะมีสี่ขั้นนะนะถ้าเราพูดตามนั้น นะก็จะมีขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามขั้นที่สี่ นะครับนะเอาเราเป็นชาวบ้านฆราวาสเนี่ยนะพยายามหาทางเชยชมนะครับในในทรัพย์ขั้นที่หนึ่งก่อนนะก็คือการทำลายนะครับสังโยชน์สามประการกิเลสสามตัวนี้ก่อน นะครับท่านก็จะได้เชยชมทรัพย์ ที่มันดีกว่า เลิศกว่า นะวัตถุทรัพย์สินเงินทองภายนอก นะครับนั้นสิ่งที่ผมเล่าสู่กันฟังนี้เป็นคำสอนในพุทธศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนของครูบาอาจารย์ผมนะครับนะที่ถ่ายทอดลงมานะก็มาเล่าสู่กันฟังมาแบ่งปันนะครับว่าใครที่รู้สึกว่าวิกฤตทำให้ท้อแท้หดหู่ เปลี่ยนใหม่ ค้นคว้าหาความจริงที่เลิศกว่าประเสริฐกว่า ค้นคว้าหาทรัพย์ ที่เลิศกว่าประเสริฐกว่าวัตถุทรัพย์สินเงินทองภายนอกนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสวัสดีตามในช่อง YouTube ArjarnSek นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ